สวัสดีครับ ลูกค้าที่น่ารักทุกท่านครับผมมาพบกับผมเหมือนเดิมนะครับเจเซ็นทรัลคาร์ติวานนท์45 จังหวัดนนทบุรีครับลูกค้าเรามีรถดีรถสวยราคาถูกไว้ให้ลูกค้าอยู่เสมอ แล้วก็อยู่ตลอดไปนะครับผมสวัสดีลูกค้าใหม่ทุกท่านแล้วผมขอบคุณลูกค้าเก่าจากหัวใจ ที่รักมากๆเลยนะครับ ลูกค้าเหมือนใกล้จะเข้าหน้าหนาวครับผมรู้สึกว่าอากาศเย็นขึ้นแล้วนะตอนนี้ประมาณ 5:30นะลูกค้า แต่รู้สึกว่าจะมืดเร็วนะครับ ผมว่าปีนี้น่าจะหนาวเหมือนปีที่แล้วแน่นอนอยากให้หนาวไปหลาย ๆ เดือนนะครับ เพราะว่าเศรษฐกิจจะคึกคักด้วยครับลูกค้าคนจะได้ไปเที่ยวกันและเงินจะได้หมุนเวียนภายในประเทศนะครับพ่อค้าแม่ค้าจะได้มีรายได้ happy กันทุกครอบครัวนะครับ วันนี้มีแต่ BMW เลยนะลูกค้าจริงๆอ่ะผมขายรถยนต์มือสองนะครับชื่อเต็นท์ว่าเซ็นทรัลคาร์อยู่ติวานนท์45 จังหวัดนนทบุรีนะครับถ้าลูกค้าเห็นคลิปของเราไม่ต้องแปลกใจนะฮะผมไม่ได้รับรีวิวให้ใครนะลูกค้าเห็นผมถ่ายมาน่าจะ 500-600 คันแล้วนะฮะเราลงเฉพาะรถของเราเองนะครับผมอยู่นนทบุรีนะครับลูกค้าเหมือนที่ผมบอกเลยว่าเป็นโลกออนไลน์เดี๋ยวนี้ดีมากครับลูกค้าเห็นคลิปของเราก่อนเป็นการสกรีนดูรถก่อนแล้วค่อยมาดูรถจริงนะหรือบางท่านส่วนใหญ่นะลูกค้าให้ผมไปส่งเลยนะฮะไปส่งถึงที่นะครับแล้วรถเราตรงปกทุกคันเพราะว่าผมถ่ายจากภาพจริงผมไม่แต่งสีไม่ตัด sound ใดทั้งสิ้นไม่ตัดภาพระหว่างทางนะครับเดี๋ยววันนี้ เอารถที่อยู่ในตำนานอีกหนึ่งคันนะครับ BMW E60 เป็นรถที่ผมใช้อยู่นะครับผมยังใช้อยู่1คันนะครับลูกค้านะครับ BM E60 นะฮะเป็นรถที่ฮิตมากครับตอนนี้ทรงก็ยังดูดีอยู่และเป็นรถที่ยังใช้งานได้ดีอยู่นะครับลูกค้านะครับราคานะแสนกว่าบาทลงเยอะมากครับลูกค้าเดี๋ยวถ้าลูกค้าหาใช้งานหลักหรือหาสำรองนะเดี๋ยววันนี้ไม่พูดอะไรเยอะแล้วเดี๋ยวผมพาไปชมแบบละเอียดเลยครับลูกค้ากับ BMW E60 นะครับคันนี้เป็นปี 2004 นะครับลูกค้าเป็นเครื่องยนต์เบนซินนะครับต้องบอกเลยถ้าลูกค้าเห็นรถจริงชอบแน่นอนรถเป็นสีเทานะครับรถไม่เคยกลับสีนะฮะลูกค้า นะฮะแก้มหน้าแก้มข้างประตูทุกบานเดิมโรงงาน 100% นะครับรถไม่เคยเกิดอุบัติเหตุหนักไม่เคยพลิกคว่ำไม่เคยจมน้ำนะครับลูกค้าไฟหน้าไฟท้ายของแท้เดิมโรงงาน 100% นะครับคันนี้จะเป็น 525i นะครับเป็น 525i คือรหัสถ้าเป็นตัว i อะครับลูกค้ามันจะเป็นรหัสเบนซินนะครับถ้าเป็นตัว D จะเป็นดีเซลนะครับผมเปิดราคาเลยแล้วกันนะครับเอาต้นคลิปเลยนะ ราคาสำหรับ BMW E60 ผมขายมือ2มาแต่คันเป็นล้านนะลูกค้า นะฮะวันนี้เอาแค่นี้พอนะครับสำหรับสภาพสวยๆแบบนี้นะครับ 195,000 บาทครับลูกค้าจัดไฟแนนซ์ไม่ได้แล้วนะลูกค้าต้องซื้อเงินสด ราคานี้ไม่มีบวกค่าใช้จ่ายเพิ่มแล้วนะครับผมส่งให้ฟรีต่างจังหวัดหรือในกรุงเทพผมส่งให้ฟรีหมดนะครับเล่มทะเบียนผมบังคับโอน ผมออกค่าใช้จ่ายในการโอนให้ทั้งหมดนะครับลูกค้าค่าใช้จ่ายอยู่กับผมทั้งหมดนะครับ ชุดกระจังหน้าเซ็นเซอร์หน้าเดิมโรงงานนะครับ คือเหมือนที่ผมบอกลูกค้าเลยนะว่า รถเนี่ย มันเป็นยานพาหนะที่บุดอยู่บนท้องถนนยังไงตำหนิก็มีบ้างนะครับ แต่โดยรวมอ่ะถ้า body สวยเครื่องเกียร์ดีครับมันจบครับลูกค้ามันจบนะฮะรถคันนี้สภาพยังสวยๆอยู่เลยนะครับ ยังเดิมๆนะไฟหน้าก็ของเดิมนะฮะสภาพดูขอบมุมต่างๆนะฮะสภาพมันสวยสีมาเต็มเลยนะ คันนี้สีมาเต็มเลยนะฮะ ยังบางชุดกระจังก็ของแท้นะ ของแท้เดิมโรงงานหมดนะครับ แต่ไฟหน้าเนี่ยเขาจะออกเป็นโคมสีเทาอยู่แล้วนะครับลูกค้าไม่ใช่ว่าไฟสีเทานะ ตัว BM E60 น่ะเขาจะทำมาเป็นโคมออกเทาๆออกดำๆมาฮะ ตะเข็บกิ๊บล็อกแก้มมุม ถ้าเจ้าของรักษาไม่ดีนะลูกค้าดูนะรถ ปี 2004 ไม่ได้สภาพนี้แน่นอนผมกล้าพูดเลยนะ คันนี้สภาพยังสวยๆเลยชุดแม็กชุดอะไรยังดูดีเลยนะฮะ แก้มคิ้วมุมขอบนะฮะยังใสปิ๊งในประตูนะครับ ยังเดิมๆสวยๆเลย นะฮะทุกคลิปผมให้ดูหมดนะ ขอบยางขอบอะไรเงี้ยเหมือนที่ผมบอกเลยว่าถ้าปีลึกๆเนี่ย ดูแลไม่ดีเนี่ยไอ้พวกนี้มันแตกหมดครับลูกค้าคันนี้มายังจัดเต็มเลยนะ คิ้วแหลกหลังคาต่างๆคือยังดูดีมากอะครับ นะฮะแผ่นพับแผ่นมุม layer โค้งท้ายต่างๆกิ๊บล็อกกันชนท้ายนะครับ นะฮะสภาพยังสดๆอยู่นะครับป้ายหลังแกะไว้นะพอดีผมจะเปลี่ยนกรอบให้ใหม่นะครับ สภาพยังพอดูดีเลยนะฮะ ป้ายหลังแกะไว้นะครับ ไฟอาจจะมีริ้วรอยบ้างเล็กน้อยครับลูกค้าโดยรวมเป็นเรื่องปกตินะฮะ เส้นไล่ฝ้าอยู่ครบทุกเส้นนะครับ ไม่มีแตกนะฮะ ผมเห็นแล้วผมชอบนะผมไม่ค่อยมีแล้วนะลูกค้ารถมันหายากนะสวยๆครับรุ่นนี้นะฮะไม่ค่อยมีแล้วนะฮะบางท่านก็ไม่ยอมขายมือสองกันนะฮะ ตอนนี้ก็เหลือ ผมมีอยู่คันเดียวนะสำหรับรุ่นนี้นะครับมีคันนี้คันเดียวนะครับ ไม่ค่อยมีแล้วนะครับ อันนี้ถ้าไม่สวยจริงไม่เอามานะครับ สภาพก็ โอเคเลยบางท่านซื้อไปแต่งนะเพราะว่าตัว E90 เนี่ย จะเป็นรถที่ทรงหล่อ แต่งขึ้นนะฮะ แต่งขึ้นมากเลยครับลูกค้าให้ดูนะครับ จอกลางต่างๆนะครับ เป็นจอ Android หมดแล้วนะครับลูกค้านี่ผมให้ดูเป็นจอ Android หมดแล้วถูกอัปเกรดแล้วนะ เป็นจอรุ่นใหม่มีกล้องถอยหลังนะครับ ถูกอัปเกรดหมดแล้วเพราะว่าจอเดิมจะไม่ใช่แบบนี้นะครับ
จอเดิมเป็นฟิล์ม
ใช่ครับ สภาพจอยังสวยนะครับภายในก็มีริ้วรอยบ้างครับลูกค้าเพราะว่ารถหลายปีนะครับพวงมาลัยก็จะเป็นพวงมาลัย3ก้านพวงมาลัยอาจจะมีริ้วรอยบ้างตามอายุการใช้งานนะครับผมไม่อวยเลยนะผมบอกเลยนะนี่ผมให้ดูรอยนะครับมันจะมีริ้วรอยการใช้งานนะครับ เดี๋ยวขัดเดี๋ยวชุบน้ำยาให้ใหม่นะครับ ภายในก็ยังเป็นเบาะเดิมๆอยู่สภาพก็ ไม่ดีเท่ารถใหม่มากนะครับลูกค้าแต่ไม่ได้แย่นะเบาะไม่มีแตกขาดนะครับ สภาพโดยรวมถือว่ายังโอเคอยู่นะครับชุดแผงประตูต่างๆเนี่ยอาจจะมีบ้างในรอยฉีกรอยอะไรอย่างเงี้ยฮะชุดลายไม้นะครับอันนี้ก็ติดเคปล่ามาให้ นะครับไม่ได้แย่นะฮะโดยรวมก็ถือว่ายังโอเคอยู่ นะครับ สภาพภายในต่างๆถือว่าโอเค นะครับ คันนี้อาบสีมาใหม่ทั้งคันแล้วนะครับลูกค้า คำว่าอาบสีก็คือว่าทำสีใหม่อะครับแต่เป็นสีเดิมนี่แหละฮะ แต่พ่นสีใหม่แล้วลงแลกเกอร์แล้วก็ขัดใหม่นะครับเพราะว่ารถปีขนาดนี้ครับถ้าไม่ทำสีคือสีเดิมอยู่ไม่รอดแล้วครับลูกค้า สีเดิมมันขึ้นด่างขึ้นรอยแลกเกอร์มันเสียหมดแล้วครับ รถไม่มีชนนะครับ เดิมๆยังดูดีครับ ยังดูดีท้ายอะไรก็ถือว่ายังสะอาด นะครับเป็นท้ายสปริงนะไม่ใช่ไฟฟ้าเมื่อกี้ลูกค้าเห็นผมกดปุ๊บมันเด้งขึ้นเลยมันเป็นสปริงนะฮะ ไม่ใช่ไฟฟ้านะมีกล้องหลังให้หมดแล้วนะครับอัปเกรดเพราะว่าเดิมๆโรงงานมาไม่มีนะรุ่นนี้ไม่มีกล้องหลังให้นะครับ สภาพผมถือว่าโอเคเลยนะครับและเครื่องเกียร์ขับดีจริงนะฮะผมยอมรับเลย เหมือนที่ผมบอกว่าถ้าไม่สวยจริงเนี่ยลูกค้าจะไม่เห็นผมลงคลิปรถรุ่นนี้แล้วนะครับเพราะหนึ่งนะครับปีอาจจะลึกไปแล้วนะครับแต่ผมกล้าพูดเลยคันนี้สภาพสวยอยู่และยังเป็นรถที่น่าใช้งานอยู่ครับ เขาจะมีตำหนิตรงเก๊ะเนี่ยผมถอดไปซ่อมนะฮะพอดีดึงออกมาแล้วสปริงมันหักนะฮะ ถอดไปซ่อมเดี๋ยวผมใส่ให้นะครับ นอกนั้นก็ยังสวยอยู่นะครับอันนี้เดี๋ยวผมติดเคปล่าให้เหมือนข้างอื่นให้นะครับเพราะเราได้มาแบบนี้เลยนะฮะ สภาพยังดูดีนะครับลูกค้า ไม่ขี้เหร่สภาพยังสวยเลย ซื้อไปก็ ไม่ต้องทำเลย นะครับ สวยๆหล่อๆเท่ๆเลยนะฮะ เอาไป ใช้งานได้เลยนะครับ คือผมอ่ะ บอกลูกค้าเลยนะฮะ ว่าตัว E60 เนี่ย เป็นรถที่ยอดฮิตมาก ผมนี่ใช้มาตั้งแต่คือผมรุ่นเนี้ยผมก็ยังใช้อยู่นะผมมีอยู่1คันนะครับ ตอนนั้นผมซื้อมาหลังจากตัว E46 อะครับ แล้วมาเป็นรุ่นนี้ขยับมาเป็นซีรีส์5นะครับ มันเป็นรหัสนะฮะลูกค้าเป็นรหัสจริงๆเขาเรียกเราเรียกกันซีรีส์5ก็ได้นะครับ ห้องเครื่องยังสะอาดนะครับแล้วลูกค้าดูหมุดเม็ดอาร์คพวกนี้ชุดคานนี่เดิมโรงงานหมดเลยนะ เดิมนะฮะลูกค้าเดี๋ยวผมจะสตาร์ทให้ฟังเสียงเครื่องนะฮะ เครื่องแน่นมากครับ เครื่องฟิตปังเลยฮะ เครื่องแน่นจริงๆนะฮะเดี๋ยวให้ฟังเสียงเครื่องนะ เครื่องคือแบบยอมรับเลยเหมือนที่ผมบอกลูกค้าเลยว่าถ้ารถไม่สวยจริงอ่ะผมไม่เอามาขายเลยนะรุ่นนี้นะลูกค้าพอดีได้ลูกค้า turn มานะครับพอดีพี่เขามาเปลี่ยนเป็น BM เหมือนกันแต่เป็นตัวใหม่นะครับถ้าไม่สวยจริงนี่ผมไม่เอาไว้นะผมบอกเลยนะเครื่องเกียร์ body ต่างๆสวยมากนะครับลูกค้านะฮะขอบคุณมากๆนะครับที่ติดตามแล้วก็รับชมนะลูกค้าอยากได้คลิปเพิ่มเติมตรงไหนสามารถทักเข้ามาได้นะครับขอบคุณครับ